โอ้ยโอ้ยแม่งคิดแต่กันยีคอหักสวัสดีครับพวกผม LexZeeza ครับวันนี้ผมจะพามาทำ รองรถนี่เราลองไปแล้วนะครับคุณดัดลี่ได้ยังวะ <laughs> ก็คือเราลองรถไปแล้วนะครับคลิปก่อนหน้านี้ คลิปนี้เราจะมาทำการหาอยู่หากินแล้วครับก็คือแบบ มันเป็นยังไงล่ะแบบ กินเที่ยวเนาะ นโยบายของทางรัฐของเราคือกินเที่ยวนะครับ <laughs> แล้ววันนี้เราก็มาทำเมนูเด็ดไม่รู้ว่าเราจะได้อะไรนะครับ ถ้าได้หอยก็ทำเมนูหอย ได้ผักบุ้งก็ทำเมนูผักบุ้ง ได้อะไรเด็ดๆแล้วก็ทำอะไรเด็ดๆนะครับ ประมาณนี้นะครับ ก็คือวันนี้เรามาอยู่ที่ทุ่งนา ทุ่งนาที่เดิมนะครับ ที่เราลองรถเนี่ยคือถนนเส้นนี้นะครับ ก็คือถนนหลวงเขาไม่ให้ลองรถหรือทำการแข่งรถหรือดัดแปลงอะไรทั้งสิ้นนะครับ เราก็เลยแบบลองแม่ที่ทุ่งนาผมเลยก็ถนนเส้นนี้มันเป็นของทุ่งนาผมเนาะคือแม่ผมบริจาคให้หลวงนะครับ เอาง่ายๆเลย ตรงนี้เป็นถนนที่ไม่มีรถสัญจรนะครับ ก็มันเป็นสถานที่ลองรถแบบว่าเราลองรถเราทำเครื่องทำอะไรมาแล้วก็จะมาลองกันที่นี่นะครับ ก็คือวันนี้เข้าเรื่องเลยดีกว่าครับ เข้าเรื่องเลยแบบ เราก็จะมาทำมาหาเมนูครับหาอยู่หากินนะครับ วันนี้กับ รถหมาในตำนานเคียวน้อยมวยมัดจุกครับ ไปครับ ตอนนี้เราก็เจอที่บ่ออยู่ <laughs> ตอนนี้เราก็เจอบ่ออันสูงใหญ่ไซซันแล้วนะครับ เราก็จะทำการหาหอย ขั้นตอนแรกเราถ้าเราได้หอยเราก็จะเอาหอย ได้อะไรเป็นวัตถุดิบในการ ทำมาหากินนี้เราก็จะเอานะครับ เอาเดี๋ยวบอส <laughs> ไอ้เหี้ยทำไงวะ ลงวะ ลงอยู่วะ แม่นวะจะดีเหรอ เอาลงก็ลงวะ เพื่อท่านผู้ชมและคนดู ลงมาเปียก <laughs> แม่งเอ้ย ลงมาเปียกกันซื้อเนาะ โอ้ยมันสูดนะวะ เอาคืนยังไงไปนะ บอดีนะครับ <laughs> ตอนนี้นะครับเราก็มาถึงที่เขียนน้อยแล้วนะครับ ก็คือเราจะทำการ หาเสบียงในการทำกินวันนี้ครับ มันคือเซ็งครับวะไม่มีอะไรเลยครับตอนนี้ แม่งเอ้ย ศูนย์ ว่าเมียงสแต็กเลยครับตอนนี้ <laughs> โอ้ เฮ้ยตรงนั้นเราเจอกระท่อมทำใจนะครับ ไม่รู้ว่าเป็นของใคร ของลุงผมเองนะครับเราก็จะมาดูนะครับกระท่อมทำใจตรงนี้ ว่ามันจะมีอะไรให้เรารับประทานให้เราสวบไหมครับวันนี้ โอ้ ที่มันบอกเฮ้ยเห็นแล้วเห็นแล้วบอลเห็นแล้วสามหน่วย ว้าว เราเจอของที่เราต้องการแล้วครับท่านผู้ชมตอนนี้นะ3 หน่วย 4 หน่วยครับโอ้ มา บอด ลงมานี่ ย่อยตาย แม่งเอ้ยดีใจว่าสัน โอ้ แม่ ไอ้นี่ก็อีหอยตายอีกแล้ว เอาเกือบแม่กู สุดเศร้า สุดเศร้าเลยครับท่านผู้ชม พวกกูคือเบียร์นะวะ กูคือศูนย์นะวะ เดี๋ยว เอาเป็นว่าเมนูหอย ยกเลิกครับ เราเจอใบกะเพราเราจะเอาใบกะเพราไปทำอะไรดีวะ เดี๋ยว มา เราได้แล้วครับเอาเราก็จะเอาวัตถุดิบชิ้นแรกก่อน เราจะไม่จงไว้ให้ใครเลยนะ นี่ เราก็จะได้ใบกะเพรามาแล้วครับ เอาไป เฮ้ยเราเจอแล้วนี่ วัดนี่ เราเจอผักบุ้งนะครับเอาผักบุ้ง ครับผักบุ้งตอนนี้นะครับเราก็ได้วัตถุดิบมาแล้วนั่นก็คือหอยเชอรี่นะครับ ผมไม่ทราบว่าแต่ก่อนหอยเชอรี่แถวนี้เยอะเยอะนะครับโคตรหลายนะครับแบบ ตอนนี้สูญพันธุ์ไปเบิดครับ ตอนนี้เนี่ยสูญพันธุ์ไปหมดนะครับผมไม่เข้าใจจริงว่าหอยเชอรี่มันไปตายหาเด็กๆในหมด ฝากถึงร้านตำป่านะครับ โปรดจงไม่ให้กูด้วยนะครับอย่าล่าหมดหลายนะครับ ไป ตอนนี้วัตถุดิบของเราแบบใกล้จะได้ครบแล้วนะครับ ก็คือตัวนี้พริก ของเด็ดของเราคือพริกนะครับพริก แล้วก็บนเถียงนี่น่าจะมีปลาแดกนะครับโอ้พระเจ้ามีปลาแดกไหมครับเราจะใช้ปลาแดกแทนน้ำปลานะครับถ้าเราได้อะไรเราก็จะมาใส่รวมกันหมดเลยตอนนี้เราได้ มีพริก มีผักบุ้งนะครับแล้วก็มีใบกะเพรานะครับเราเอามาพออยู่พอกินครับเราไม่เอามาเยอะครับพอยอมๆพอนะครับ เราก็จะไปหา ใบตองครับนะครับเราจะไปตัดใบตองกันนะครับมา ตอนนี้นะครับวัตถุดิบของเราอันต่อไปเรา ปีปุ๊บ ก็คือนี่นะครับเนี่ย เราจะเอาใบตองนะครับ ไปเป็นตัวห่อวัตถุดิบของเรานะครับ ก็คือเราจะอยู่แบบป่าๆนะครับสายป่าสายฟาร์มนะครับ เราก็จะเอาใบตองไปห่อวัตถุดิบของเรา ผมไม่รู้ว่าเขาตัดแบบไหนครับก็คือผมไม่เคยทำเลยผมบอกเลย นี่ ครับ เราได้2 อันแล้ว <laughs> อันนี้ตัดวังถึงวะ มา หลังจากที่เราดังไฟเสร็จ เราก็จะเดินหาวัตถุดิบต่อไปก็คือเครื่องเทศเครื่องปรุงครับแล้วเราก็จะเดินหาละแวกนี้ครับ ขาที่ขา โอ้ แม่บุกเลยว่าไอ้เหี้ย บุกอะเอ้า เดี๋ยวเจอไข่ไก่ครับท่านผู้ชมก็ปาดบุกแต่ว่าบอกจกไก่เจอไปไหน เราเจอไข่ไก่ครับกูเรื่องไม่กูจะไม่เจอไก่หรอวะ ขั้นตอนต่อไปเราก็จะล้างวัตถุดิบของเรานะครับ คือขั้นตอนต่อไปเราก็จะล้างวัตถุดิบของเราครับ ซึ่งเราหลกมาแม่งทั้งหากเลย ยะ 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 เมนูนี้เรียกว่าเมนูหมกไข่ใส่ใบกะเพรา ใส่หอย ใส่พริก แล้วก็ ใส่ปลาแดกนะครับ คิดอย่างเอากูไปเฮ็ดแปลงซะละสู นี่ก็ว่ามีแนวเฮ็ด อร่อยแน่นอนครับอร่อยแน่นอน แล้วก็จะเสียจานมาครับจานมา มีดบ่เอาได้มีดอ่ะ ก็จะล้างใบกะเพราครับล้างใบกะเพรา ล้างอีกครับตายห่า นี่ครับไม่พอเราแค่นี้พอครับเอาผักบุ้งครับผักบุ้ง ผักบุ้งเรานะผักบุ้งล้างครับ ทิ้งไป เอาแค่นี้แหละว้าย เรียบร้อย ถ้าต่อไปเราก็จะมาเด็ดพริกครับพริกของเราแม่งแต่ละอย่างเหมือนเตรียมมาครับแต่ก็ไม่ได้เตรียมนะครับจริงๆเนี่ยครับแบบเนี้ยมันพริกเนี่ย เก็บมาครับ เนี่ย พริกเราก็เก็บมา พริกเราก็ได้แล้วนะครับเนี่ยแค่นี้พอนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับเราก็จะทำการ ตอกไข่ครับลงที่เราได้จากการขโมยมาจากห้างมันเมื่อกี้นะครับ ไข่สองหน่วยนะครับแบบนี้เราจะหั่นพริกลงไปครับ นี่นะครับเราก็จะตีไข่นะครับเนี่ยเฮ้ยอะไรติดมือโอ้มดกัด เราก็จะตีไข่ทำอย่างนี้นี่นะครับ เมนูของเราวันนี้ <laughs> คือตอนต่อไปครับเนี่ยเราก็จะเอาช้อนเหน็กอย่างนี้ไปก่อนเนี่ย แล้วก็จะเทวัตถุดิบของเราลงไปนะครับ คือการ มกไข่มกไข่ มกไข่ใส่เมนู นี่ครับ มันจะเป็นในเขาวะหรอ นี่นะครับ ตอนต่อมาครับเราก็จะมาวางไว้บนที่ฐานไฟนะครับเนี่ย ที่เราดังไว้นะครับ เราก็จะมาวางไว้ นี่ครับตรงนี้ แต่เราต้องมอดไฟนะอย่าให้มันติดนะไม่งั้นมันดับแนวเลยนะเนี่ย ก็คือตอนนี้นะครับของเราแบบมันได้ที่แล้วนะก็คือ เนี่ย ใบตองมันไหม้แล้ว ไม่ใช่มันได้ที่หรอกใบตองมันไหม้แล้วเราก็เลยจะมาเปิดดูนะครับว่ามันจะสุกหรือยังนะครับมา เปิดออกมาแล้ว เปิดออกมาแล้ว แม่ไปเนี่ย บ่สุก ไข่บ่สุก กูก็สูนนะวะ แม่ไปเนี่ยแล้วก็จะเอาเข้าใหม่นะครับ <laughs> ก็คือตอนนี้ครับรอบที่สองนะครับที่เรารอคอยครับคือรอบแรกที่เราเอาไปหมกใหม่มันไม่ไหม้ครับ มันไม่สุก รอบที่สองนี่ไหม้เลยครับเย็ดเข้ครับ โอ้ยกูคือสูตรแม่งเลยวะ ป๊าดมึงดู มึงเราก็จะเอาลงถ้วยลงจานว้ายแต่เสียบเดี๋ยววะ บ้า เขาทาอยู่เขาทาอยู่ เห็นปะ แล้วก็จะราดด้วยน้ำจิ้มลงนะครับ แบบ มาถูกปะ ดูนะครับแบบ หมกไข่ครับหมกไข่ราดน้ำจิ้มนะครับแบบ นี่นะครับ ราดเบิ้งด้วยนี่นี่นี่ผักล้วนๆ แซ่บ ก็มีตัวเห็ดตาลุๆ ปักพริก <laughs> ครับแซ่บแซ่บ แซ่บไปหลีนะครับแซ่บไปหลี ก็คือครับ เมนูหมกไข่ ใส่ผักบุ้ง ใส่หอยหนึ่งอัน ใส่พริก ก็ใส่ อย่างอีกวะ ใบกะเพราครับ เมนูนี้ผมเขาเรียกว่า หมกไข่ใส่ใบกะเพรา and พริก and ผักบุ้งโอ้ยกูเผ็ด ก็ขอ คลิปนี้ขอฝากติดตามไข่นะครับ <laughs> สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ให้ด้วยนะครับอย่าลืมกดกระดิ่งให้เป็นกำลังใจแก่ทีมงานหำใหญ่แห่งประเทศไทยด้วยนะครับ แซ่บครับ กินต่อครับ เผ็ดแม่นแซ่บอยู่เผ็ด